คำอธิษฐานตอนกรวดน้ำลงดิน บุญกุศลอันใดทั้งหลายทั้งปวงที่ตัวข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล ได้กระทำมาแล้วในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้แด่ คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านจงมีส่วนในผลบุญนี้ทุกประการ ข้าพเจ้าขอน้อมส่งบุญนี้ไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ ณ กาลบัดนี้ ทำให้ข้าพเจ้ามีทุกข์ มีทุกข์เพราะเรื่องใดก็ให้เอ่ยทุกข์เรื่องนั้น ไม่ว่าท่านจะติดตามมาจากภพชาติใด รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินในปัจจุบันชาตินี้ ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมาอนุโมทนา รับเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยทั่วกัน ทุกท่าน ทุกตัว ทุกตน ทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นทิพยสมบัติ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการเทอญ เมื่อทุกท่านได้รับในบุญกุศลนี้แล้ว ขอจงมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า โปรดอโหสิกรรม หยุดการอาฆาตพยาบาทจองเวร อย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอีกต่อไป ขออธิษฐานจิตให้ท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงยิ่งๆ ขึ้นไป ด้วยอานิสงส์แห่งเมตตาจิตนี้ ขอให้ท่านปราณีช่วยเปิดทาง ให้ข้าพเจ้าได้พ้นจากอุปสรรคปัญหา ที่ข้าพเจ้ากำลังประสบอยู่ขณะนี้ให้หมดไป ให้สิ้นไป ให้สูญไป ตั้งแต่กาลบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้กรวดน้ำฝากพระแม่ธรณีไปให้ด้วยเถิด สาธุ